เอ้า พี่สาม คือนั่งเฮ็ดโกโซดีแท้ ฮะ คือนั่งอยู่ในกะลังแฮ่งเฮ็ดโกโซอยู่แท้ จะนอนก็ไม่นอน นั่งแนมเบิ่งผู้นั้นแนมเบิ่งผู้นี้ เอ้า น้องน้อยก็อยากมาเล่นกับพี่ ฮะ น้องน้อยก็อยากมาเล่นกับพี่เหรอ โอ้ย เบิ่งดูสำลีมันนั่งโกโซอยู่แม่นั่งแนมเบิ่งแต่โดนแล้ว แม่เบิ่งแต่โดนแล้วพี่สำลีนั่งโกโซอยู่ ฮะ ได้เวลานอนแล้วเนาะ ได้เวลานอนแล้วเนาะทั้งพี่ทั้งน้องเนาะ ได้เวลานอนแล้ว ออกไปเบิ่งนกแล้ว ออกไปชมวิวเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลานอนแล้วเนาะ ฮะ ถึงเวลานอนแล้วเนาะ ไปแยกย้ายนอน นอนให้มันอิ่มๆก่อนจั่งออกไปเล่นบาดนี้ เอาห่มผ้าให้ด้วย เอา ห่มผ้าให้นำ อือ ห่มผ้าให้ เออ หมีน้อยก็ให้มันนั่งหั่นละ ฮะ ซุมขี้ดื้อ ไปไปนอนแยกย้ายนอนไป